สวัสดีครับ พี่น้องแฟนหวยลาวนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมมีแนวทางหวยลาวงวดวันที่ 30 มาเสนอทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ นะครับ ส่วนตัวเลขถ้าผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยทุกท่านนะครับ แนวทางนี้ผมจะทำให้ดูย้อนหลังนะครับ สองงวดนะครับ งวดที่ออก 86923 นะครับ 8 เอา 8 บวก 9 บวก 2 8 บวก 9 บวก 2 ลบด้วย 1 คงที่นะครับ 8 บวก 9 บวก 2 เท่ากับ 9 19 นะครับ 9 ลบ 1 เท่ากับ 8 ลบ 8 นะครับ นับย้อน นับถอยหลังอีก 7 นะครับ 8 7 แล้วก็ 9 บวก 2 บวก 3 นะครับ 9 บวก 2 บวก 3 เท่ากับ 14 นะครับ 4 นับขึ้นอีก 1 5 นะครับ 4 5 นะครับ จับคู่ ผลออกนะครับ 8 7 4 8 4 7 4 8 5 7 5 ผลออก 74 นะครับ เอาสามตัวแล้วนะครับ 874 แล้ว 80874 นะครับ แล้วก็เอา 8 บวก 8 บวก 7 เท่ากับ 8 บวก 8 บวก 7 6 บวก 7 เท่ากับ 3 ลบ 1 คงที่เท่ากับ 2 ถอยหลังอีก 1 นับถอยหลังอีก 1 2 1 นะครับ 8 บวก 7 บวก 4 เป็น 9 นะครับ 9 ถอยหลังอีก 1 เพิ่มขึ้นอีก 1 นะครับ 9 0 จับคู่ 29 19 20 10 นะครับ ผลออก 109 11 นะครับ 90 ออก 90 นะครับ แล้วก็ออกเบิ้ลนะครับ 11 10 นะครับ 10 10 สำหรับงวดวันที่ 30 นะครับ 1 บวก 9 บวก 1 บวก 1 1 บวก 9 บวก 1 นะครับ ลบ 1 เท่ากับ 0 ถอยหลังอีก 1 9 นะครับ 9 บวก 1 บวก 1 เท่ากับ 1 เพิ่มอีก 1 เป็น 2 จับคู่ก็ 01 02 91 92 นะครับ 01 02 91 92 09 นะครับ แล้วก็ 12 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีหมานๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ